Hej. Hej, skat. อะไรน่ะ แม่จ๋ามาหาแม่สิ Come here. Come here.
Er det her, mor?
อืม
Det er morgen.
เปรียมgodt vejr i morgen นะลูก
Jo, der fløj den. Den fløj ned i græsset.
Ja.
Ja.
แม่ยิ้มหวานสิคะ
Du er rød i hovedet, hva'?
Ja. ได้ทาครีมกันแดดไหมนี่ Solcreme ได้ทาไหม
Ja, hun vil ikke have noget i hovedet. Det er snoren.
ต้นมะเขือเทศของฟ้า แล้วอันนี้ก็คืออะไรฟ้า Hvad er det der?
Chili.
Chili ก็คือพริกจ้ะพี่น้อง ปลูกระหว่างต้นมะเขือเทศนะ เพิ่งจะปลูกมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนแล้วเนาะ ตอนกลางคืนก็ไม่หนาวแล้วก็โอเค ลงมะเขือเทศข้างนอกได้ จะได้ไม่เสี่ยงต่อการมันหนาวตาย ฟ้าอย่าขึ้นไปนะ
Fordi jeg
นานพี่น้อง เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นี่ขึ้นปีนต้นไม้เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
Komme ned igen.
นายหนูไม่ต้องขึ้นไปได้ไหมลูก
Man kan komme ned igen.
Ja น้องบอกว่ามันก็ลงมาได้อีกแม่ว่าจังสั้น
Man kan komme ned igen.
แต่มันอันตรายนะลูก แต่จริงๆแล้วตอนเป็นเด็กน้อยก็ลองคิดดูนะพี่น้อง ใครไม่เคยปีนต้นไม้บ้าง
Jeg kan selv komme ned.
มันต้องมีประสบการณ์เนาะ ทุกคนมันต้องมีประสบการณ์ในการปีนต้นไม้ใช่ไหมคะ โอเค จับดีๆเด้อ สาสิปีนน่ะนะ
Jeg kan komme ned igen.
ยิ้มหวาน แค่ยิ้มหวาน หนูทำได้ เอาใครมา ผู้ใดมา ผู้ใดมา
Jeg kommer ned.
อันนี้คือชุดใส่ชุดเดิมใช่ไหมเนี่ย วันนี้แม่ไปทำงาน กลับมาอีกทีเนี่ยใส่ชุดเดิมนะ <laughs> อันนี้สวัสดีพี่น้องสิคะ
Jeg vil ikke den her.
น้องยาจ๋าสวัสดีพี่น้องสิคะ
Her, mor. Glatsten.
เอาสวัสดีพี่น้องก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ Det dufter noget.
เอาแล้วสีม่วงล่ะหอมไหมนู่นนู่นนู่นสีนั้นหอมไหมหอมไหมคะ พูดสิคะ หอม
หอม
สวัสดีจ้าพี่น้อง ทำอย่างนี้ลูกกาซ้อมเตียเอาขี้คุงวะสวัสดี สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องอิสานเดนมาร์กเนาะจ้า มื้อนี้มดสิพาเด็กน้อยมาซอยแม่เฮ็ดกับข้าวจ้า เมนูของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นเมนู หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้ง หรือว่ากุ้งผัดหน่อไม้ฝรั่งน้ำมันหอยอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะแต่กินกันอร่อยได้ทุกคนในครอบครัว อ๋อเอาให้น้องด้วยลูก ตอนนี้เด็กๆกำลังหั่นกันใหญ่เลย
Jeg har.
หนูมานั่งตรงนี้สิลูก มานั่งตรงนี้
Så kan mor se.
วันนี้ก็อากาศอย่างดีมากเลยจ้ะพี่น้อง เด็กๆก็สนุกสนานกันใหญ่วันนี้เด็กๆอยู่บ้านกับฝาเนาะ แม่เลิกงานมาเมื่อกี้นี่แม่ก็มา เตรียมจะทำกับข้าวจ้ะเพราะว่า เลิกงานบ่าย 3มาถึงบ้านก็3 โมงเกือบจะ4 โมง
Jeg kan kaste det her i.
โอเค ถ้างั้นเอาไว้ตรงกลางได้ไหมคะ นี่เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้ได้ไหม จะได้ถึงกันทุกคน
Så mor, så kan mor.
เนี่ย ให้หั่นหน่อไม้ฝรั่งบอกว่า แม่บอกว่าแอนย่าวันนี้ช่วยแม่หั่นหน่อไม้ฝรั่งหน่อยนะคะแอนย่าก็บอกว่าได้เลยใช่ไหมลูกแอนย่าชอบหั่นใช่ไหมคะ พูดสิคะชอบค่ะ
ชอบค่ะ
ขนาดของหน่อไม้ฝรั่งนี่น้องแอนย่าจะทำเป็นแบบ มันจะมีตัวอย่างอันนึงนะคะ อันนี้คือเอาไว้สำหรับวัดใช่ไหมลูก อันนี้แนววัดสิหั่นก้อนก็ต้องให้ได้แบบขนาดประมาณนี้เนาะ ส่วนน้องฟ้าย่าไม่วัดอะไรเลยใช่ไหมคะ หั่นอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ เก่งจังเลย ฟ้าย่าก็สนุกใหญ่เลยค่ะพี่น้อง จะบอกว่ามีดที่ใช้หั่นนี่ไม่คมนะจ๊ะพี่น้อง ไม่คมเนาะ
Jeg prøver. Det var mit gamle her.
โอ้ยไฟอะทำไมหั่นเก่งจังเลย อันนี้แม่แบ่งมาตรงนี้ให้ อันนี้คือของน้องไฟอะนะ
Jeg skal skære dem.
นายอีก
Ej, er også dem her.
คู่นี้เนี่ยกลาง ลูก
Også dem her, mor. Okay.
คู่นี้เนี่ยกลาง
To gange.
ไฟยะมันยาวไปต้องหั่นตรงนี้นี่อันนี้มันยาวไป
Det vil jeg ikke.
อ๋อยาวไปก็ไม่เป็นไรกินได้อยู่ดีใช่ไหมลูกโอเคโอเค อันนี้ก็สั้นไป เอาบ่หั่นเลยไฟยะต้องหั่นออกอีกนี่เห็นไหมนี่มันแบ่งครึ่งได้เห็นไหมนี่ เห็นไหมอันนี้ก็แบ่งครึ่งได้ไฟยะก็ไม่หั่นเลยเหรอลูก
Så her.
เนี่ย
Nej, det var det ikke.
นี่คือหน่อไม้ฝรั่งจากสวนที่มนเก็บมาเมื่อวานเนี่ยพี่น้องเมื่อวานยังไม่ได้ทำอะไรกิน นี่หั่น วันนี้เราจะผัดกุ้งใช่ไหมคะ กุ้งผัดน้ำมันหอย กุ้งผัดน้ำมันหอย เสียงใครเนี่ย ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้แปลกๆ เดี๋ยวให้ดูน้องไฟอาหั่น
Jeg prøver. เอ๊ะ หน่อไม้ฝรั่ง
โอเค
Skal vi spise?
เนี่ยไฟยาพูดสิคะหน่อไม้ฝรั่ง ไฟยา
Den her, den skal vi bruge til at kigge.
โอเคอันนั้นคือสำหรับวัด <laughs> นั่น ชิ้นนั้นสำหรับวัดเห็นไหมล่ะเนี่ยต้องวัดต้องมีขนาดเท่าๆกันเห็นไหมล่ะบ่ได้เด้พี่น้องแอนยานี่ต้องเป๊ะๆใช่ไหม ยิ่งเวลาวาดรูปนี้ต้องเป๊ะใช่ไหมคะ แอนยา เอาไฟอะ ไฟอะมันยาวไปหั่นออกอีก นั่น โอเคไฟก็เก่ง เอาโอเคลูก จ้าวันนี้มันจะมีเมนูกุ้งเทมปุระทอดด้วยนะจ๊ะพี่น้อง นานแล้วที่ไม่ได้กินเนาะอันนี้คือง่ายมากๆพี่น้องซื้อจากช่องฟิตตามร้านค้าทั่วไปนะจ๊ะจะมีขายตามร้านค้าทั่วไป แล้วแต่ขนาดบางร้านก็เล็กกว่านี้แล้วก็มีจำนวนน้อยกว่านี้ อันนี้คือมนซื้อแบบแพ็ค10ชิ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทอดให้เด็กๆกินจ้า De der kokosmælk, de der suppe, nej.
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine. 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine. Hey, yeah. I can control. Hey, yeah. I miss you, baby. Yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.
Noget hvad?
Yeah. Hey, yeah.
Nå, nu.
수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. 조금은 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼. 준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이 우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게 yeah. Hey, hey, yeah, yeah.
กุ้งหดมากๆเลย ดูกุ้งเราหดมากเลยพอผัดแล้วกุ้งเหลือตัวเล็กนิดเดียวจ้ะ
สวัสดี
สวัสดีจ้าพี่น้อง ไฟทำอย่างนี้ฟ้าคิดดูเยอะไฟก็ซันแดงเช็ดโพ เนี่ยซันพี่เช็ดเอาซะอินเนส เอาใหม่นะ
Mm.
อันหนึ่งสองสาม
สวัสดี
สวัสดีจ้าพี่น้อง เนี่ย
Kan du gøre sådan der?
เนี่ยซันเตลิสัมภา
Sådan der. Kan du gøre sådan der?
Nej, det kan jeg ikke.
Kan du ikke det?
ให้ไฟก่อน เอาข้าวไหมคะ ตักให้ไฟก่อนนะคะ พี่น้องจ้ามาเด้อจ้ามื้อนี้อาหารเย็นมีสองเมนูเนาะ หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้ง อันนี้ให้ของไฟอันนี้ของพี่เนี่ย ฟ้าแคดูเกียเต็ม
Mm. Vil du have sådan en?
ให้ฝาเป็นคนตัก
Skal du også have det her?
กับข้าวให้นะ อันนี้ของพี่เนี่ยลูก
Mm.
กินอันนั้นให้หมดก่อนนะเนี่ย วันนี้แม่ตั้งใจทำแล้วก็แอนเนี่ยกับไฟก็ช่วยแม่
Nå, det er ikke.
Jeg skal have mange rejer.
Ah, nu skal du
เอาสองอันเอาสองอันเอาสองอันก็พอ
ikke så mange.
เอาให้น้องอันหนึ่ง ไฟใช้ช้อนลูกใช้ช้อน เนี่ย
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Skat, de bliver til lille rejer. กุ้งเหลือเล็กนิดเดียวนะ ตัว
Var der ikke flere rejer end det?
Der er lidt der jo, men de små rejer.
De små.
Ja, prøv at se.
Var det ikke dem, jeg skulle købe?
Ja, ja, men det er ikke større jo. อันนี้ฝาก็เอาเอง เอาแม่ทำเนี่ย
Nej, du holder jeg.
โอเคเนี่ยตักเอง เอาตักเอง เอาตะกุ้ง
Ej, jeg
ตักเอาตะกุ้ง
Det er svært at tage
แม่ทำให้ก็ได้นะอัญญา
asparges med.
ตักเอาแต่กุ้งนี่นะเอาผักด้วยนะ นานได้สี่ตัวนะ ห้าตัวแล้ว
Jeg tager herfra.
โอเคโอเค โอเคโอเคพอแล้ว เอาวางไว้ตรงนี้เอาช้อนใหญ่วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยว
Jeg tror, jeg skal spise med det.
ตักเอากุ้งหาตัวคนอัญญา
Så vil jeg reje.
ตักเอาหลายเด้นั่นน่ะกุ้งอ่ะนะ ใช่ไหม Er du klar?
Smager godt.
กุ้งเทมปุระกับน้ำจิ้มไก่ กุ้งเทมปุระกับน้ำจิ้มไก่เป็นอะไรที่เข้ากันมากจ้า
Med,
ย่าก็กินผักกับ กุ้ง
med salat til.
กินผักกับกุ้งเหรอลูก อร่อยเหรอลูก กินผักสลัดกับกุ้ง อร่อย
Sådan, ja.
กินผักกับกุ้งพี่น้องจ๋า
Smager godt.
Se.
อันนี้ของพี่เอ็นย่า อือฮึ อะไรอ่ะ
Oj.
แข่งกันกินผักกับกุ้งอ่ะ
Oj.
สมันเก่งแต่ลูกแม่ไหมเออ <laughs> เก่งจังเลย เก่งทั้งสองคนอร่อยไหมคะ
Oj.
ไฟก็หมดแล้ว
Hold da op. Hold da op.
อร่อยไหมคะไฟอร่อยไหมคะไฟทำอย่างนี้สิคะเหมือนพี่ย่าทำอย่างนี้สิคะไฟทำอย่างนี้สิคะ
<laughs>
ฟ้าอร่อยไหม Er det mad smager godt i dag?
Mm.
Hvad synes du om min mad?
แซ่บ
Er det rigtigt? Kan du huske, hvad maden er?
Rejer og <clears throat> asparges.
Det hedder หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้ง
ผัดกุ้ง
หน่อไม้ฝรั่ง
Okay.
Far siger det.
Hvad for en?
หน่อไม้
หน่อไม้ฝรั่ง
ผักกุ้ง
ไม้ฝรั่ง
ผัดกุ้ง
ผัดกุ้ง
Ja.
หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้ง
เอาอีกอย่างสิ
หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้ง
กุ้งเทมปุระ
ฮะ
กุ้งเทมปุระ
กุ้งเทมปุระ
มา
Yeah.
กุ้งเทมปุระ
Yeah.
Hold da op.
Det kan jeg ikke sige.
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ
โอเค โอเค
ขอบคุณค่ะ
ทำมือด้วยสิคะ ขอบคุณค่ะทำยังไงคะ โอเค
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่เห็นไหมพี่ย่าทำได้ย่าเก่งจังเลย
<laughs>